คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะคะก็ส่งผลทำให้คนไทยเสียชีวิตแล้ว สามสิบ ราย ล่าสุดมีการเคลื่อนย้ายแรงงานชาวไทยผู้เสียชีวิตนะคะกลับมาที่บ้านเกิดหนึ่งในนั้นเป็นหนุ่มชาวจังหวัดอุดรแล้วทันทีที่คุณพ่อคุณแม่เห็นโลงศพถึงกับร้องไห้แล้วก็เป็นลมล้มพับไปแบบนี้ค่ะ พ่อกับแม่นี่เดินแทบไม่ไหวเลยนะคะต้องมีคนเข้าไปประคองนะคะ
อืม ครับ
เสียงที่บีบหัวใจเหลือเกินสำหรับผู้ที่เป็นพ่อและแม่รวมไปถึงญาติพี่น้องของนายอนุชาโสภากุลหนึ่งในแปดแรงงานที่เสียชีวิตจากอิสราเอลที่ตอนนี้ได้ส่งร่างกลับมาถึงประเทศไทยก่อนที่จะนำตัวกลับบ้านเกิดที่จังหวัดอุดรธานีขณะที่ผู้เป็นพ่อกับแม่นะคะเมื่อเห็นโลงศพของลูกชายต่างก็ร้องไห้โฮพร้อมกับพูด กับโลงศพของนายอนุชาบอกถึงบ้านแล้วเด้อบักลา จากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันยกโลงศพที่บรรจุร่างอันไร้วิญญาณของนายอนุชามาไว้ที่หน้าบ้านมีการจุดธูปบอกดวงวิญญาณบอกว่าถึงบ้านเกิดแล้วซึ่งร่างของนายอนุชาถึงบ้านเกิดเมื่อวานนี้ช่วงกลางดึกนะคะ นายอนุชานั้นเป็นลูกชายคนโตที่เดินทางไปทำงานเกษตรที่ประเทศอิสราเอลนานถึงสี่ปีส่งเงินมาจุนเจือครอบครัวจนใช้หนี้หมดแล้วค่ะ
อืม
สร้างบ้านหลังใหม่อีกหนึ่งหลังมีแผนว่าเดี๋ยวหมดสัญญาจ้างห้าปีนี้เดี๋ยวจะกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดและจะไม่ทำงานที่ต่างประเทศอีกแล้วนะคะก็จะกลับมาทำไร่ทำนาสวนผสมซื้อวัวให้พ่อกับแม่เลี้ยงแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แบบพอเพียง สำหรับศพของนายอนุชาจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้านนะคะโดยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ก็คือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีจะเดินทางมาเป็นเจ้าภาพในพิธีสวดพระอภิธรรมศพค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งร่างนะครับของนายธนกฤษปรากฏวงศ์นะครับหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่ร่างเนี่ยกลับคืนสู่อ้อมอกของครอบครัวไปแล้วนะครับจัดงานที่วัดพระร่วงที่จังหวัดสุโขทัย ก็มีการรอคอยของทั้งพี่ทั้งน้องทั้งญาติญาตินะครับพ่อแม่ก็อยู่ทันทีที่รถตู้มาถึงเข้าเทียบท่าที่ศาลาวัดนะครับพี่สาวพี่ชายก็ร่ำไห้เสียใจจากการจากไปนี่คือน้องชายคนสุดท้องครับ แล้วก็บอกลาน้องชายว่าอ่ะ ถึงบ้านเราแล้วนะ ขณะที่เอาโลงศพของคุณธนกฤษเนี่ยมาตั้งไว้เพื่อรดน้ำศพเมื่อวานนี้ จู่ๆมันเกิดเรื่องขึ้นครับคุณผู้ชมครับ เพื่อนบ้านของคุณธนกฤษเนี่ยมีอาการคล้ายกับการถูกวิญญาณเข้าสิงร่างนะครับ เหมือนกับเป็นวิญญาณของคุณธนกฤษนะครับเข้ามาสิงมาในร่างปุ๊บก็เข้าไปโอบกอดพี่สาวของคุณธนกฤษนะครับ พี่สาวก็ ได้ยินเสียงแล้วก็มีการถามไถ่กันว่า
ค่ะ
กลับมาเมื่อไหร่
อืม
ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่ากลับมาหลายวันแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ถามต่อว่าเจ็บร่างกายตรงไหนไหม หญิงคนที่วิญญาณเข้าสิงร่างบอกว่าตุ้มเดียวเลยไม่ทันได้เจ็บครับ มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาอะฮะ
อืม
เนี่ยครับแล้วก็สวมกอดพี่สาวพี่ชายคนทีสองทีเนี่ยแหละครับอ่ะไปดูจังหวะนั้นครับ
กลับบ้านเรา ครับ เออกลับบ้านเรากลับบ้านเรา
เป็นไงบ้างครับ ตุ้มเดียว
ซุ่มเดียวไม่ได้ลบเลย
น้อง
ไม่รู้เลยว่ามันจะมา
มันยิงที่ไหน
เจ็บตรงไหน อย่าไปร้องไห้ เจ็บตรงไหน
มันยิงที่ไหน
เจ็บตรงไหน อ่ะ
ค่ะ
น้องมาบ้านแล้วใช่ไหม
มาแต่
มาแล้ว